สวัสดีครับพบกับดวง 1 นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับคลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ 8-14 กันยายน 2567 นะครับเรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้ชาววันเสาร์จะเป็นยังไงบ้างนะครับช่วงกลางสัปดาห์ เอายังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับช่องเรียวด้วยนะครับผมตั้งจิตไปพร้อมกันนะดูซิว่าชาววันเสาร์เป็นยังไงบ้าง ชาววันเสาร์ก็ถือว่าดีนะ ชาววันเสาร์สัปดาห์นี้เหมือนมีเรื่องลังเลใจกังวลใจอะไรบางอย่าง ต้องเลือกซ้ายเลือกขวาดีจะไปต่อหรือพอแค่นี้กำลังลังเลอยู่คิดไม่ตกกังวลใจยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มให้ระวังเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำนะกรดไหลย้อนน้ำเลือดน้ำเหลืองนะครับและที่สำคัญคือเก็บเงินไม่ค่อยอยู่มีเงินมาต้องจ่ายออกตลอดหรือต้องให้ใครนะครับผมแต่คุณก็ยังจะหาเงินได้นะครับผมและมีผู้หญิงที่วางแผนเก่งอาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณจะเป็นคนที่คอยช่วยผลักดันหรือทำอะไรบางอย่างนะครับผมหรือช่วยแก้ไขในปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วไพ่ The World ได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่สิทธิพิเศษอะไรบางอย่างได้เขาเรียกว่าบางคนนะก็อาจจะหมายถึงพบคนรักที่แบบอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าอกเข้าใจโดยไม่ต้องมีพิธีรีตองจะเข้าใจคำว่ารักแท้ก็เกิดขึ้นได้นะครับและที่สำคัญคุณจะได้เงินก้อนมีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ฝันถึงอะไรให้เตรียมซื้อไว้เลยเพราะไพ่ใบนี้บอกว่ามีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรือได้เงินก้อนลงทุนอะไรแล้วก็จะได้กำไรหรือได้เงินจากทางผู้ใหญ่ก็เกิดขึ้นได้ครับเงินก้อนโตเลย